สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำตัว
หน้าปกด้วยใช่ไหมคะ
แหม อะไรยังอีกอย่างค่ะ
หน้าปกซีดีด้วยซีไอเอาดี
โอเค
วี ดี ดีกว่าเพราะว่าคุณมีกล่อง
ชื่อ
ดี วี ดี
จุฑาวจีนักร้องนะคะ
กล่องซีดีก็มี เอากล่องดี
<laughs> ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ
วี ดี นะขณะนี้ปวสแล้ว
อยู่ศิลปกรรมออกแบบ
เอาปวช
อาจารย์
ค่ะ
ใช่ไหมคะชื่อนุ่นนะคะสุภาสร
ดี วี ดีดี วี ดีทั้งกล่องนะครับ ทั้งกล่อง
อาจารย์อยู่ห้องเดียวกันกับแบม
ทั้งแผ่นปิด อ่าทั้ง ออกแบบเดี๋ยวคุณจะสอน
อ่าแล้วเรียนอะไรอะคะ
อ่าออกแบบลงในแผ่นซีดี
เรียนออกแบบเหมือนกันค่ะเป็นข้อหรือยัง
พิมพ์หน้าแผ่นซีดี พุทหน้ามาปั๊บเราเริ่มที่ Photoshop เดี๋ยวคุณสอนตั้งค่า
พอเรียงคะเนี่ย
เป็นกะเหรี่ยง
ตั้งค่าที่จะ
แอบแบบบ้างสิคะคุณ
ทำซีดีทำปกซีดี
แอบบ้างหน่อยสิคะคุณมึงจะสวยไปไหนคะ
มันสวยตรงไหนวะ
ไม่ เสียงดัง
พอละค่ะทุเรศค่ะ